ไปกัดกันที่อื่นเลย บ้านนี้ไม่ต้อนรับพวกแก กินอะไรมาหรือยังจ๊ะ คุณนั่นแหละ กินอะไรมาหรือยัง
คุณ
โอ้ยเรียกแม่เถอะ
skill เอาไปเหรอ
อันนั้นเรียกว่าเป็นแม่ทูนหัวดีกว่า
ปัดตกไปเลยจ้ะนะฮะส่วนปูเป้เกษรินนะฮะก็จะมาเคลียร์ดราม่าหน่อยที่โผล่เข้ามามากเลยนะคะระหว่างที่ละครเรื่องนี้ออกอากาศแน่นอนว่าน้ำตาต้องไหล
นี่ครับเวจจี้ครับผมเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผักผลไม้รวมนะครับผมของพี่หอยกับพี่วิลลี่นะครับข้างในเป็นซองแบบนี้นะครับผมผสมกับน้ำทานได้เลยครับอร่อยและมีประโยชน์ครับผม